วันนี้วันพุธ เพราะว่าใส่เสื้อสีเขียว เวลาครูแหลมจำครูก็ใช้วิธีจำจากสีเสื้อของตัวเองนะครับ วันพุธที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ระบายสีดิคุณครูคะวันนี้ทำระบายสีค่ะ
วันนี้ครูแหลมจะเล่านิทานเรื่อง
ระบายสีว่ามันเฉย
ตัวปัญญา เป็นยังไงนะเจ้าตัวปัญญาเนี่ย นานมาแล้วครับ เมื่อสัตว์ป่ายังพูดคุยพูดภาษามนุษย์ได้ แล้วก็นานมาแล้ว ที่ช้างตาโตเลยนะ ช้างไม่ใช่ตาเล็กแบบนี้ แล้วก็นานมากพอที่เสือจะมีแค่สีส้มอย่างเดียวนะครับ เสือแอบมองดูเห็นช้างตัวหนึ่งอ้วนพีอยู่ใต้ต้นไม้น่ากินมากเลย เสือก็ย่องไปย่องไปข้างหลัง พอใกล้ไปถึงปุ๊บ ก็ตะคุบเตรียมจะกัดที่คอ เวลาเสือจะกินสัตว์อะไรเนี่ยจะกัดที่คอก่อนนะครับ เพื่อให้หลอดลมหายใจเนี่ยขาดหายใจสัตว์ก็จะตาย พอทำท่าจะกัดปุ๊บ เจ้าช้างก็บอก อ๋อ เจ้าจะทำอะไรข้า เจ้าเสือก็ เอ้ย ข้าจะกินเจ้านะสิ ท่านจะกินข้าหรือ ท่านดูซะก่อน ว่าทำไมข้าถึงไม่วิ่งหนีเจ้าล่ะ ทำไมล่ะ ดูสิ ที่ขาของข้าน่ะมีโซ่ล่ามอยู่ ติดไว้กับต้นไม้นี่ไงล่ะ เออ จริงด้วย แปลกจังเลย ถึงว่าข้าย่องมาใกล้ๆเจ้าก็ไม่หนีไปไหน เฮ้อ เจ้านี่ช่างเป็นเหยื่อที่ล่าง่ายจริงๆเลย เออ บอกข้าหน่อยสิ ทำไมเจ้าถึงมีโซ่ล่ามอยู่ที่ขา เออ เล่าไปเจ้าจะเชื่อไหมเนี่ย ข้าข้าจะบอกว่าเจ้ามนุษย์ตัวเล็กๆ มนุษย์นั่นแหละ เอาโซ่มาล่ามที่ข้าของข้าไว้ มนุษย์ตัวเล็กกระจ้อยลอยนั่นนะเหรอ เฮ้ย ไม่จริงอะ เจ้ามนุษย์เนี่ยนะ จะจับสัตว์ใหญ่ๆอย่างช้างอย่างเจ้านี่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปได้สิ ก็นี่ไงข้าถูกโซ่ล่ามอยู่ที่ขาอยู่นี่ไง แปลกจัง ไอ้เจ้ามนุษย์ตัวเล็กกระจ้อยลอยเนี่ยนะ มันจับเจ้าได้ยังไง มันจะไปยากอะไรล่ะพี่เสือ เพราะเจ้ามนุษย์ตัวเล็กๆเนี่ยเขามีปัญญานะสิ ฮะ มันมีปัญญาเหรอ อร่อยไหมล่ะ ไอ้เจ้าปัญญาเนี่ย ข้าว่าคงอร่อยนะ เพราะว่าฉลาดขนาดนี้ เจ้าปัญญานี่ต้องอร่อยแน่ๆเลย อย่างนั้นเหรอ งั้นข้าไปจับเจ้ามนุษย์ ก็ได้กินปัญญาด้วยนะสิ ใช่เลยใช่เลยพี่เสือ ท่านอยากไปเจอมนุษย์ไหมล่ะ อยากอยากไปไปไป ก่อนจะไปอ่ะพี่เสือแก้ โซ่ล่ามที่ขาของข้าก่อนสิอ๋อได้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 เดี๋ยวข้าจัดการให้ แก้โซ่ใช่ไหมครับก็เดินไปเดินไปจนถึงกระท่อมของ คนเลี้ยงช้าง คนเลี้ยงช้างก็เห็นช้างเดินหลุดออกมาก็แปลกใจ ก็จึงเดินออกไป จะหลุดมาได้ยังไงเนี่ยขณะที่เดินก้าวออกประตูบ้านใช่ไหมครับ ปรากฏว่า เสือแอบอยู่ข้างหลัง พุ่งเข้ามา ไอ้เจ้ามนุษย์ใจร้าย ฮ่าฮ่าข้าจะกินเจ้าแล้วนะได้ข่าวว่าเจ้ามันอร่อยมาก เขาว่าเจ้ามีตัวปัญญาอยู่มันอร่อยใช่ไหมล่ะ ช้าก่อนเจ้าเสือ ตัวปัญญาไม่ได้อยู่ที่ข้าหรอกอยู่ในบ้านยังไงล่ะ อยู่ในบ้านหรอกหรือ เอ้า แล้วข้ากินเจ้าก็ไม่ได้กินตัวปัญญาดิมันต้องไม่อร่อยแน่เลย ใช่ตัวข้าเล็กกระจิ๊ดริดไม่อร่อยหรอกเนื้อมนุษย์น่ะ เนื้อเจ้าตัวปัญญาอร่อยกว่ามากเลย งั้นเหรองั้นเหรอแล้วมันอยู่ไหนล่ะ เจ้าตัวปัญญานะจ๊ะพี่เสือ มันอยู่ในบ้านนี่แหละแต่มันน่ะขี้อายถ้ามันออกมาเสร็จปุ๊บมันเห็นพี่เสือนะมันจะตกใจแล้วมันก็จะหนีไปทันที โอ้ เหรอทำยังไงล่ะทำยังไงล่ะข้าถึงจะได้จับมันกินไม่ยาก เอางี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวข้านะจะจับพี่เสือมัดไว้กับต้นไม้ ต้องมัดแน่นเลยนะเพราะว่าถ้าพี่เสือกระดุกกระดิกเนี่ยเจ้าตัวปัญญาจะหนีหายไปแล้วพี่เสือก็จะไม่ได้เห็นตัวปัญญาเลยนะ อย่างนั้นเหรอ เอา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 รีบมัดข้าเร็วรีบรีบรีบพี่เสือก็ถูกจับมัดที่ต้นไม้อย่างแน่นหนา สักพักหนึ่งแล้วมันอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวเร็วข้าอยากเห็น ขอสักครู่ได้ไหม ข้าจะเข้าไปตามตัวปัญญามา คนเลี้ยงช้างก็เดินเข้าไปในบ้านใช่ไหมครับ สักพักหนึ่งก็ออกมาพร้อมกับหวาย หวายไม้เรียวอันหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู ย่อเลยนะครับ นี่ไงล่ะเจ้าตัวปัญญา ไหนไหนเจ้าบอกตัวปัญญามันอยู่ไหนก็นี่ไงล่ะ คนเลี้ยงช้างก็เอาหวายหวด เสือก็เจ็บมากโอ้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 ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้แล้วข้าไม่เอาแล้วข้าไม่กินแล้วทั้งมนุษย์ทั้งช้างทั้งตัวปัญญาข้าไม่เอาแล้วปล่อยข้าไปเลยข้าเจ็บมากเลยถูกเฆี่ยนโอ้โหเสือถูกเฆี่ยนตัวเป็นรอยเลยนะครับเลือดยิบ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 เลยโอ้โหเจ็บมากเลย
ลาย
พี่ช้างแอบอยู่ข้างหลังก็หัวเราะ <laughs> ไอ้เจ้าเสือหน้าโง่เออข้าบอกแล้วไงว่าเจ้ามนุษย์เนี่ยเขามีปัญญาเห็นไหมล่ะ <laughs> เขาฉลาดกว่าเจ้าเยอะปัญญาเฉียบแหลมจริงๆจากตาตัวตาช้างใหญ่ๆนะหัวเราะ <laughs> ขำจริงๆเลยเจ้าเสืออันธพาลถูกมัดไว้แล้วก็น้ำตาของเสือหัวเราะจนน้ำตาไหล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 หัวเราะมากจนตาเหลือนิดเดียวเท่าปัจจุบันนี้ส่วนเจ้าเสือเนี่ยก็ทนไม่ไหวใช่ไหมขอร้องคนเลี้ยงช้างคนช้างก็ปล่อย ก็ปล่อยเสือไปเสือก็วิ่งเตลิดไปเข้าไปในป่าเจ็บมากเลยเพราะถูกหวายเฆี่ยนใช่ไหมครับเป็นรอยแผลเป็นไปให้สัตว์ตัวไหนรักษาก็ไม่มีใครรักษาให้เพราะว่ามันเกเรมันเที่ยวจับคนนู้นคนนี้กินนะครับจนกระทั่งเสือไปแอบอยู่ในถ้ำ พอแผลจะหายพอแผลหายปุ๊บก็ตกสะเก็ดแล้วก็ค่อยเอาขาเกาเกาเกาก็เลยเป็นลายสีดำๆจนถึงทุกวัน จบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทะนงตน อย่าคิดว่าเราเนี่ยเก่ง อย่าคิดว่าเราฉลาด นะคนที่มีปัญญานี้เขาเอาตัวรอดได้แล้วรู้ไหมตัวปัญญาคืออะไร
ไม้เรียว
ตัวเออคือไม้เรียวนั่นเองตัวปัญญาอยู่ที่ไหนครับลูก
ไม้เรียว ไม้เรียว
อยู่ที่ไม้เรียวเหรอ
อยู่ที่โคน
อยู่ที่คนเก่งมากเลยตัวปัญญาอยู่ในสมองเรานี่เองนะคนไหนฉลาดคนไหนเนี่ยก็จะรู้ว่ามีสติปัญญาที่ดีเลิศนี่คือคำว่าปัญญานั่นเอง
ทำไมถึง ว่าอะไรอ่ะ
นะครับเด็กๆเก่งมากเลยที่รู้ว่าตัวปัญญา
ว่าอะไร ไม่ สองฝั่ง
อยู่ที่ไหนเพราะถึงทุกวันนี้เนาะเจ้าเสือยังไม่รู้เลย
นะ
ว่าปัญญาอยู่ที่ไหน เนาะ อ่ะนิทานเรื่องนี้สนุกแล้วก็เอาไว้สอนได้ด้วยนะครับ นะอย่าลืมนะอย่าคิดว่าคนอื่นเขา
เอโอ วันก่อนทำไมถึงคุณครูต้องกินสวยอ่ะ
เก่งกว่า นะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นนะครับเราเนี่ย
ฮะ
บางครั้ง
ถ้าถ้าที่มัน
บางครั้งเรา
สีนี้
อวดดีเนาะเจอเพื่อนที่เก่งกว่าเขาหลอกเราได้นะครับอย่างที่คนเลี้ยงช้างทำกับเสือนั่นเอง อ่ะครูแหลมเล่านิทานจบแล้วครับวันนี้
เด็กๆขอบคุณค่ะ คุณครูแหลม
เด็กน่ารักมาก